One, two, three, four.
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ KlaTmn Channel
ปราบศัตรูให้สิ้น
และเกมนี้เราก็มาอยู่กันกับอีแร้ง Airline หรือ Zata นั่นเองครับทุกคน มาไม่รู้ว่าอีแร้งของเราจะบินขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมเป็นคนชอบเล่น Zata มากเลยนะ แต่ว่ายังทำไอ้นี่ไม่เป็นไงแบบ ที่เขาบิน2 stack แรกแล้วค่อย2 stack หลังนะยังทำไม่เป็น ผมทำเป็นแค่แบบบินรวดเดียวคือแบบ4หรือ5 stack ไปเลยครับ โอ้โหแค่ skill 1กับ skill 2ก็ ครึ่งหลอดแล้วครับนั้นๆถือว่าแรงอยู่นะยังแรงอยู่ โอ้โห5 4ตัวเลยเหรอ โอเคได้มา1ตัวชิบหาย <laughs> ลืมน่าจะ flick เข้าป้อมโอ้โหจบแล้วพลาด
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เมื่อกี้เรา flick เข้าป้อมน่าจะรอดนะ แต่ว่าคิดไม่ทันไงคิดได้แต่แบบ flick ไปข้างหน้าอย่างเดียว3ตัวเลยเหรอกลาง เราต้องรอเวล4ก่อนนะถึงมันจะแบบเล่นได้ ถ้าไม่เวล4 Zata เล่นยากมาก โอ้โหถึงกับ flick เลยเหรอฮัลโหล
เลน Dark ของเราถูกโจมตี โจมตี
ไหนเพื่อนมังกรเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางกันแล้วกัน
No mountains are too high to climb.
This is the source of the
มาเวล4เราบอกสนุกแน่นอน เอาเฮ้ย What มันหายตัวไปเอาลิง เดี๋ยวเดินหลอกก่อน จ้าเอ๋ เขาเรียกว่าเป็นการหลอกเสือเขาทำครับ เป็นวิธีที่แบบ ใช้กันบ่อยมาก <laughs> เราต้องเดินหลอกแบบให้เขาตายใจก่อนไงว่าเราจะเดินอ้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหป้อมล่างน่าจะไปทันอยู่นะ
ถูกโจมตี
ไม่แตกหรอกเพิ่ง3 นาที
Those who are high above do not hear the cry of the abandoned.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย สลิมปลาได้แม่นมาก ปลาดักแวนได้เฉย โคตรแม่น สลิมเราสุดจริงๆว่ะ
These chains cannot keep
คือแบบระยะโคตรไกลแต่มันปลาแม่นมาก เอาอะไร เอา4 stack เฮ้ยรอดไม่ตาย โอ้โหรอดได้ไงวะ นิดเดียวเองเมื่อกี้ นะผมเป็นคนที่แบบทำได้แค่4 stack หรือไม่ก็แบบ ถ้าฟุกจริงๆคือ5 stack ไปเลย เป็นคนที่บินแบบสองรอบไม่เป็นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรียน Zata จนติดอันดับของจังหวัด แต่ว่าบิน2รอบไม่เป็น โอ้โหแรงอยู่นะ เราไปช่วยเพื่อนข้างล่างดีกว่าครับ เล่นล่างสนุกกว่าเยอะ เล่นกับแวน
Those who are high above do not hear.
เอาชิบหายลื่น โอ้โห ใครมาวางน้ำมันไว้วะเนี่ย โอ้โห ลื่นเลยเมื่อกี้ถลายเลย ถลายเลยไม่รู้ว่าใครวางน้ำมันไว้
No mountains are too
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฝากกลางหน่อยนะเพื่อนเดี๋ยวเคลียร์บนให้
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
มันเล่นสนุกมากเลยนะตัวนี้ เวลามันหลุดผมหยิบไปเล่นเกือบทุกเกมอะ
Cannot keep me
รู้สึกแบบมันสนุกดีอะเวลาบิน ถึงบินจะไม่ค่อยเก่งก็ตาม เอาอะไรอะไร ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ อะไรอะโอ้โห จะสู้กับพี่เหรอน้อง เอาชิบหาย ไม่นะไม่ไม่ไม่ อ๋อรอด เกือบตาย
ป้อมเลนมังกรของเรา
ขอบคุณลิงที่มาช่วย รอดได้ไงไม่รู้เมื่อกี้แบบโคตรปาฏิหาริย์เลย
ช่วยด้วย
This is the source of the mayhem.
ระวังพุ่มไม้
อุ้ยเจ็บเจ็บอะไรอีกกี้จะเอาเหรอ ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โหแวนรอด โอเค อีกกี้ได้อยู่
ถูกโจมตี ออกไปแล้ว
อันนี้ไม่ตั้งใจจะบินนะ จะมากันป้อมเฉยๆเราก็เลยต้องรีบนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตก เอ้าชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำได้ไงวะ
These chains cannot keep
เมื่อกี้แบบคิดว่าจะตายแล้วนะ เจอแบบไอ้แบทแมนมันดัก
At my command! Mountains are too high to climb. These chains cannot keep me
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อุ้ย อะไรอีกกี้ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โห ฟิกหนี โอเค ได้อยู่ ตายด้วยกัน แต่เราได้ฟาร์มมาไง
Your team has
รู้สึกว่าทีมค่อนข้างดีเลยนะเกมนี้ ทีมโหดมากเลย เล่นเป็นทีมดีเกมนี้ นานๆทีแบบจะเจอคนที่เล่นเป็นทีมนะ ปกตินี่โอ้โห ไม่แยกก็แบบไปแจก <laughs> แต่ทีมนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ
เคลียร์เลนก่อน
คิสสิกถือว่าเล่นได้เก่งมาก แบทแมนมาก็หนีสิครับ ผมชอบทักษะการเล่นคิสสิกของเขาอะ คือแบบ โคตรดี สวยเพื่อน
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่ะ โดดมาทำไม โดดมาทำไมครับ จังหวะนี้ เรียบร้อย คิสสิกได้คิว
Your team has destroyed a tower.
เอาเฮ้ย
An ally has been defeated.
โอเค
An enemy has been
แต่ฟาร์มเราตาย จังหวะนี้ต้องเล่นให้สุดครับ ไปให้สุดครับ จังหวะนี้ ได้มาตัวเดียว
พี่เหลือน้อย
เฮ้ย
กลับบ้านก่อน
โคตร perfect จังหวะปุ๊บมีคลิปมารับ โอ้โห จะรออะไรขนาดนี้ครับเนี่ย จังหวะนี้ไปให้สุดครับ อย่าหยุด อย่าหยุด สวย 5 stack ชิวๆ
Your team has destroyed a tower.
เอาชิบหายมอง ผิด
Oh my god.
คิดว่าเพื่อนเมื่อกี้ โอ้โห
Shut down.
ถูกโจมตี กลับไปกัน
รอด้วย ไม่ทัน รอด้วยเพื่อน ไม่ทันอีก
รวมตัว
เมื่อกี้เดินออกมาคิดว่าเพื่อนนะ
An enemy has been
แต่ที่ไหนได้เป็นนาคอสฝั่งเขานี่วะ
been defeated.
คิวไป7ตัว ตาย3 แอสซิสต์8 ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ครับ สกอร์ทีม 28-14 โอ้ ทีมโหดมาก
ยังไม่เกิด
ทีมนี้ถือว่ายกนิ้วให้เลยครับ
สลิม
โอเค เพื่อนบอกให้ถอย ถอยครับ <laughs> ทำไมกูไม่เดินตรงไปเลยวะ แล้วไปโค้งข้างหน้า เออดีเหมือนกันเป็นการเซฟครับ <laughs> ก็เพื่อนบอกให้ถอยไง เพื่อนบอกได้ ไม่ได้บอกให้เดินหน้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ชิบหาย โอเค รอด อะไรนาคอส ชิบหาย ใครมาเทน้ำมันไว้อีกวะเนี่ย ฮัลโหล
Hello,
โห เรียบร้อยเลย จังหวะนี้พลาดเอง เดี๋ยวผมต้องไปฝึกแบบ บินหน้า2หลัง3เลยวะ บินหน้าสอง stack แล้วบินหลังรอบหลังอีก3 stack ยังทำไม่เป็นเลยอันนี้ โอ้โห ลื่นอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โห รอดเฉยเลย คิดว่าจะตายแล้วตอนแรก สวย
Dark Slayer
เนี่ย ผมทำได้แค่4 stack อะไม่ถึง5 stack
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ศึกแย่งคีปครับ ศึกแย่งคีปครับ จังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อย Zata ได้
Grant my people my hope.
แหมทีมสามัคคีกันมากเลย ผมชอบมากเลยทีมแบบนี้ นานๆทีจะเจอครั้งหนึ่ง ได้3 stack
I will finish what I started.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
โอ้โห ไม่เข้าเลย โอ้โห โดนไอคิวฆ่าแบบโคตรง่าย บินไม่เข้าเลยฮัลโหล บินเยน่าไม่เข้าเลย งงมาก โอเค ชนะได้ สุดยอดมากเลยครับเกมนี้ เพื่อนแบก <laughs> โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเล่นอีแรงของเรานะครับ เดี๋ยวต้องไปฝึกแบบบินไอ้2 stack แล้วก็3 stack ก่อน ต้องไปฝึกอีกนานเลยครับก็จะเป็น โอเคครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะสำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้5ดาวแล้ว